มีเพื่อนคนหนึ่งกำลังจะหาซื้อ iPad mini นะ อยากได้ ก็เตรียมตัวจะซื้อแล้วล่ะนะ เมื่อวานนี้ลูกสาวอายุ 12 ชื่อแพรวก็โทร หาแม่นะที่ทำงาน บอกว่าเนี่ย เพิ่งได้บอกพี่ใหม่เนี่ยพี่ใหม่คือพี่สาวของแพรวนี่นะ บอกว่าแม่ ส่งไลน์มาบอกว่าแม่อยากได้ iPad mini ใช่ไหม แม่ก็บอกว่าใช่จ้ะนะ เพราะว่าใช้แล้วมันสะดวกดี ลูกสาวก็เลยพูดว่า แม่ก็มีเน็ตบุ๊กมีโน้ตบุ๊กแล้วก็ยังมี PC ทั้งที่บ้านและที่ทำงานไม่ใช่เหรอ แม่ก็ตอบว่าใช่นะ ลูกสาวก็เลยบอกว่าทำไมแม่ไม่หักห้ามใจมั่งเวลามีความอยากทำไมปล่อยให้ความอยากมันครอบงำใจ อันนี้แกนี่เป็นสำนวนของเด็กเลยนะอายุ12 แม่บอกว่าไปไม่เป็นเลยเจอลูกถามแบบนี้ เจอลูกทักแบบนี้นะแพรวนี่ก็เป็นเด็กที่มาบวชชีพราหมณ์ที่นี่นะทุกปีนะเธอก็บอกแม่ก็บอกว่าเนี่ยคุ้มค่ามากเลยนะมาบวชติดต่อกัน3 ปี ก็สามารถที่จะ ทักท้วงแม่ได้นะถือว่าเป็นรางวัลชีวิต อันนี้ก็เปรียบเป็นตัวสตินะบางทีลูกนี่แหละนะเป็นตัวสติหรือว่าเป็นคนที่เตือนสติแม่ แม่ก็มีเหตุผลนะที่จะใช้ iPad ที่จะซื้อ iPad mini นะแต่ว่าพอเจอลูกท้วงแบบนี้แม่ก็คงเปลี่ยนใจแล้วนะเพราะว่า PC ก็มีโน้ตบุ๊กก็มีเน็ตบุ๊กก็มีiPhone อีกตัวหนึ่งแม่ก็มีแม่มีทั้ง iPhone มีทั้งเน็ตบุ๊กโน้ตบุ๊ก PC ทั้งที่บ้านและที่ทำงานเจอลูกท้วงแบบนี้นะแม่ก็คงเปลี่ยนใจแล้วนะก็ความสันโดษความพอใจสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้ก็คงตามมาบางทีนะเราก็ต้องอาศัยคนใกล้ตัวนะเป็น คนเตือนสติเตือนสติให้เราหักห้ามใจได้ไม่งั้นก็ไหลนะไปตามอารมณ์ไหลไปตามความอยากเด็กเขาก็ดีนะเขาก็เรียนรู้นะจากการมาบวช ที่วัดบวชก็ไม่นานนะ3 อาทิตย์นี่อีกไม่กี่วันก็จะมีบวชเณรภาคฤดูร้อนแล้วก็บวชชีพราหมณ์การมาบวชนี่ก็ทำให้เด็กเขาได้รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรให้เขารู้จัก ความสันโดษความพอเพียงแต่ก่อนนี้แม่ก็เป็นฝ่ายสอนลูกนะตอนนี้ลูกก็เป็นฝ่ายทักท้วงแม่แล้วแม่ก็ดีนะตั้งใจไม่โกรธลูกเลยนะกลับชมลูกซะอีกว่าลูกเขาสอนดีนะลูกเขาพูดดี ไม่ได้โกรธแม่ว่า ไม่ได้โกรธลูกว่า มาตำหนิหรือทักท้วงแม่อันนี้ก็เป็นวิสัยของพ่อแม่ที่ดีนะก็คือว่าเปิดใจรับฟังแม้กระทั่งกับลูกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เชื่อว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวก็จะช่วยอำนวยให้ได้ มีความสุขนะแล้วก็มีความพอดีความพอเพียง เดี๋ยวนี้อย่างที่บอกไว้แล้วว่าสิ่งล่อเร้าเย้ายวนมันเยอะมากนะลำพังการตัดสินใจด้วยตัวเองก็อาจจะไม่เพียงพอ นะถ้าไม่มีคนช่วยตักช่วยเตือนช่วยท้วงนะมันก็ไหลไปตามความอยากได้ง่าย ในบางกรณีพ่อแม่ก็ต้องเป็นฝ่าย เป็นตัวเตือนสติลูกนะแต่เตือนยังไงถึงจะทำให้ลูกเนี่ยเขาสามารถจะคิดได้ด้วยตัวเองอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าถ้าใช้วิธีห้ามมันก็ได้ผลชั่วคราวนะห้ามลูกว่าอย่าซื้อนั่นอย่าซื้อนี่มันก็ได้ผลชั่วคราวแต่ลูกก็ไม่ได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง มีเพื่อนคนหนึ่งก็เล่าให้ฟังนะ อันนี้ก็เกิดขึ้นมาเมื่อ10 ปีที่แล้วมั้งวันหนึ่งลูกสาวอายุ12ก็รุ่นเดียวกับแพรวนะแต่ว่านี่คนละคนกัน กลับจากโรงเรียนก็ มาบอกแม่ว่าเนี่ยหนูอยากได้ของเล่นชิ้นหนึ่ง มันดีมากเลยหนูอยากได้จริงๆแม่ก็ถามเป็นอะไรเธอก็ตอบว่าเป็นของเล่นเป็นคล้ายๆไมโครโฟนนะรูปร่างเหมือนไมโครโฟนเวลาพูดแล้วเนี่ยเวลากดปุ่มแล้วมันมีเพลงร้องออกมาเหมือนกับว่าเจ้าตัวกำลังร้องเพลงสมัยนั้นโทรศัพท์มือถือมันยังไม่แพร่ระบาดเหมือนทุกวันนี้นะเด็กก็อยากได้ของเล่นอย่างเงี้ยแม่ก็ถามว่าเท่าไหร่เด็กก็ตอบว่า400 บาท400 บาทสำหรับ10 ปีที่แล้วแล้วสำหรับครอบครัวนี้ก็ถือว่าแพงนะไม่เคยซื้อของเล่นแพงขนาดแม่ก็คิดดูว่าจะทำยังไงดีปกติก็มีทางเลือก2ทางนะคือว่า1ตามใจลูกอยากได้อะไรแม่ก็ซื้อให้หรืออย่างที่2ก็ห้ามลูกไม่ซื้อให้ลูกแต่แม่คนนี้ก็รู้ว่า2อย่างทำ2อย่างนี้ก็คงไม่ใช่วิธีการที่ดีก็เลยบอกกับลูกว่าถ้าลูกอยากได้แม่ก็จะซื้อให้นะแต่ว่ามีข้อแม้อยู่2ข้อนะอันที่1คือว่าแม่จะหักเงินลูกหักเงินค่าขนมลูกนะวันละครึ่งหนึ่งจนกว่าจะครบ400อันที่2คือว่าอยากให้ลูกเนี่ยก่อนกลับบ้านทุกเย็นเนี่ยก็ไปที่ร้านซึ่งมันก็อยู่กลางทางอยู่แล้วไปดูของเล่นชิ้นนั้นนะดูของเล่นชิ้นนั้นแล้วก็ดูใจด้วยนะดูใจของตัวไปด้วยลูกสาวก็รับปากนะเพราะว่าอยากได้มากเงื่อนไขแค่นี้ก็ไม่ได้ยากอะไรเธอก็ทำตามที่แม่บอกทุกเย็น เลิกเรียนก็ไปดูของชิ้นนั้นใจมันอยากไปอยู่แล้วนะยินดีไปดูของชิ้นนั้นแล้วก็ทำตามที่แม่บอกคือดูใจของตัวไปด้วยพอถึงวันที่4ลูกสาวกลับถึงบ้านก็บอกแม่ว่าแม่หนูไม่เอาแล้วอ้าวทำไมไม่เอาล่ะแม่ถามเบื่อนะ เบื่อแล้วเสียดายเงิน เอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่านะเด็กเป็นฝ่ายนะ เปลี่ยนใจเองนะเพราะอะไรนะเป็นเพราะว่าพอไปดูมันทุกวันทุกวันเนี่ยไอ้ความอยากก็ลดลงแต่ไม่ใช่แค่ดูของแล้วดูใจด้วยไอ้การดูใจเนี่ยไปเห็นความอยากเนี่ยมันก็คือสตินั่นแหละสติคือความสามารถในการที่ตามดูรู้ทันใจดูอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นตัวที่ทำหน้าที่ดูก็คือสติช่วยให้จิตได้เห็น พอมีสติเห็นความอยากความอยากมันค่อยทุเลาเบาบางลงไปจนกระทั่งหายไปเลยถึงตอนนั้นก็นึกเสียดายเงินแล้ว400 บาทนี่เอาไปซื้ออย่างอื่นดีกว่าอันนี้เรียกว่าสติเนี่ยช่วยระงับความอยากไว้ได้อันนี้ก็เป็นอุบายของแม่นะที่ทำให้ลูกเนี่ยตัดสินใจไม่ซื้อของชิ้นนั้นเองที่จริงเนี่ยเพียงแค่ว่าไม่ซื้อทันทีนะแต่ว่าให้คอยสักหน่อยเนี่ยคอยสัก3 วัน 7 วันเนี่ยธรรมชาติของความอยากมันก็จะค่อยๆลดลงไปแต่ถ้าเราเกิดเราทำตามความอยากเลยเนี่ยก็เสียเงินนะได้ง่ายๆการรู้จักคอยนะมันช่วยทำให้มีสติมากขึ้นมันช่วยทำให้เกิดความยับยั้งชั่งใจหรือหักห้ามใจได้มากขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่สามารถจะระงับความอยากไว้ได้นะไม่ว่าโดยการเตือนสติของผู้เป็นแม่หรือแม่นี่ทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้ลูกได้เห็นความอยากจนกระทั่งเกิดสติได้ตัวเองแล้วก็
สิ่งมีชีวิตที่เราเรียกว่าสัตว์หรือว่าเดรัจฉานนี่ เขามีจิตใจหรือเปล่านะ เขามีคุณธรรม อย่างมนุษย์บ้างไหม แต่ก่อนเราก็คิดว่ามีแต่ มนุษย์เท่านั้นที่มีคุณธรรม แต่เดี๋ยวนี้เขาพบว่า สัตว์นี่มันก็มีเหมือนกันนะ เช่น ความเอื้อเฟื้อ หรือว่าการรู้จักตอบแทนบุญคุณ นะแม้กระทั่งการรักความเป็นธรรม วันก่อนได้ดู วิดีโอนะเป็น YouTube นะ ไอ้ YouTube นี่เดี๋ยวนี้ก็ มีสารพัดเรื่องเลยนะมีทุกอย่าง เท่าที่ คนเราจะนึกออกนี่หาดูได้หมดนะ ใน YouTube ที่ว่านี่ก็เป็นเรื่องการ ศึกษาจะเรียกว่าทดลองหรือว่าการ สาธิตก็ได้ ก็ลิงสองตัวเนี่ยมา อยู่ในกรงติดกันนะ ลิงชนิดนี้เขาเรียกว่าลิงคาปูชินนะ มันน่ารักดี ไม่ค่อยดุเหมือนกับพวกลิงแสม ลิงคาปูชินนี่เขาก็มาไว้อยู่ในกรงสองกรง กรงแรกนี่มีหินอยู่ก้อนหนึ่ง กรงที่สอง ก็มีขวดโหล ใส่ ถั่ว ประมาณ4 เม็ดนะ4 ลูกนะถั่วก้อนถั่วลูกใหญ่ๆเนี่ย ทั้งสองกรงนี่ก็มีลิงอยู่สองตัว ไอ้ตัวที่มันได้ขวดโหลเนี่ย มันเห็นว่าข้างใน มีถั่ว มันก็พยายามเปิดแต่เปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออก ไอ้ตัวที่อยู่ติดกันเนี่ยคงจะมีประสบการณ์มากกว่า มันมีหินอยู่ไง มันก็เลยยื่นหินให้ เรียกว่าโยนดีกว่านะโยนหินให้เพื่อน ตัวที่กำลังปลุกปล้ำกับขวดโหลเนี่ยพอได้หินมามันก็ พยายามที่ใช้หินเนี่ยนะ งัดหินแงะ หรือว่าหิน พยายามที่จะเจาะ ฝา มันก็ทำจนสำเร็จนะ ฝาทะลุเลย เพราะเป็นพลาสติก มันก็ดีใจนะได้ถั่วมา มันได้4 ลูกนะ แต่ว่า แทนที่มันจะเก็บกินคนเดียวนะ มันก็แบ่งเพื่อนให้2 ลูกนะ เพื่อนที่โยนหินให้มันนะเหมือนกับว่า มัน สำนึกในบุญคุณ หรือว่าต้องการตอบแทนก็ได้ว่า ถ้าไม่มีหินเนี่ยฉันก็คงไม่ได้กินถั่วหรอก นะ สัตว์นี่มันไม่ใช่ว่ามันจะเห็นแก่ตัวหรือว่างกนะ มันก็รู้นะว่าที่มันได้มาเนี่ยเพราะว่ามีเพื่อนช่วย มันก็เลยตอบแทน เอาถั่วเนี่ยยื่นให้ เพื่อน2 ลูกเท่าๆกันเลย นะ อันนี้จะเรียกว่าสัตว์เนี่ยมันรู้จักร่วมมือ หรือว่าสัตว์เนี่ยรู้จักตอบแทนบุญคุณก็ได้ คราวนี้ก็น่าสนใจนะว่าทำไมมันให้2นะมันไม่ให้1มันได้มา4แทนที่จะให้เพื่อน1หรือ ไม่ให้เลยเนี่ยมันให้2มันก็คงคิดว่า มันเนี่ยกับเพื่อนเนี่ยควรจะได้เท่าๆกัน ให้ความคิดแบบนี้ก็เรียกว่าความเป็นธรรมได้นะ คราวนี้เขาต้องการด้วยจริงๆนี่มันมีความเป็นธรรมจริงหรือเปล่านะมันมีสำนึกเรื่องความเป็นธรรมจริงหรือเปล่า เขาก็ทำการทดลองอีกแบบหนึ่งนะ ก็ใช้ลิงคาปูชิน2ตัวอยู่คนละกรงนะ กรงนี่ มันเห็นทะลุกันได้หมดนะเพราะว่าบุด้วย กระจกหรือพลาสติกนะ คนทดลองเนี่ยเขาก็ เป็นผู้หญิงนะ เขาก็ยื่นหินให้ ลิง เวลายื่นหินให้ลิงเนี่ย ถ้าลิงมันคืนหินให้นะ มันก็จะได้รางวัล ลิงตัวแรกรางวัลที่ได้เนี่ย ก็คือ แตงกวา ไอ้ลิงมันกินแตงกวานะ ทีแรกมันก็ดีใจนะ ไอ้ลิงตัวแรกเนี่ยมันยื่นหินคืนให้กับ คนเนี่ยมันก็ได้แตงกวามันก็ดีใจ แต่ว่า ความดีใจมันก็เริ่มเปลี่ยนไป พอมันเห็นเพื่อนของมันเนี่ย เวลาเพื่อนของมันเนี่ยคืนหินให้กับคนเนี่ยนะ คนก็ให้ ไม่ได้ให้แตงกวานะให้องุ่นนะ องุ่นนี่มันอร่อยกว่าแตงกวา มันก็เริ่มจะไม่พอใจแล้วนะ คราวนี้ก็เริ่มรอบที่สอง มนุษย์ก็ให้หินมันก็คืน ก้อนหิน พอคืนก้อนหินได้เขาก็ให้รางวัลมัน คราวนี้ก็ยังให้แตงกวาเหมือนเดิม อ๋อนี่มันไม่พอใจเลยนะ แทนที่มันจะกินแตงกวาเหมือนรอบแรกนะ มันทำยังไงรู้ไหม มันขว้างแตงกวาทิ้งเลย <laughs> มันขว้างแตงกวาใส่หน้าคนเลยนะ บอกกูไม่เอาเว้ยกูจะเอาองุ่น <laughs> ไอ้เพื่อนกูได้องุ่นทำไมกูได้แตงกวา <laughs> ทำงานเหมือนกันเลยนะ ทำไมกูได้แตงกวามันไม่เอานะแตงกวามันโยนทิ้งเลยขว้างใส่หน้าเลย ส่วนนักทดลองก็ยังเฉยอยู่นะ ก็ยังให้องุ่นกับลิงตัวที่สอง รอบที่สามนะ ก็เหมือนเดิมนะ ให้หินกับลิงตัวแรก มันก็ไม่อยากรับแล้วนะ แต่พอเซาซีมันก็รับ แล้วก็พอให้มันเอาคืนมันก็ทีแรกก็ไม่อยากคืน แต่ตอนหลังมันก็ยอมคืนนะ คือมันไม่ค่อยอยากร่วมมือแล้วเพราะมันรู้สึกว่ามันไม่ได้ความเป็นธรรม พอคืนก้อนหินให้ มันก็ต้องได้รางวัลนะ นักทดลองก็ ยังให้แตงกวาเหมือนเดิม มันยิ่งโกรธใหญ่เลยนะ ขว้างแตงกวา ใส่คนอีกนะ อันนี้เขาก็ สรุปนะที่จริงไม่ต้องสรุปก็รู้แล้วนะว่า สัตว์เนี่ยมันก็มีสำนึกเรื่องความเป็นธรรมนะ ในเมื่อทำงานอย่างเดียวกัน ก็ควรได้ผลตอบแทนเหมือนกัน นะ ถ้าเพื่อนนี่ได้องุ่นแต่ว่าฉันได้แตงกวานี่ ไม่พอใจแล้ว โกรธ นะ โยนแตงกวาทิ้งเลย มองในแง่หนึ่งมันก็โง่นะ เพราะว่าแตงกวาเนี่ยที่จริงมันก็ชอบนะ ไอ้ถ้ามันโยนแตงกวาทิ้งอ่ะมันก็ไม่ได้มันก็ไม่มีกินเลย ไอ้ความรักความเป็นธรรมนี่ ข้อดีมันก็มีนะแต่ข้อเสียก็คือว่า ถ้าเกิดได้น้อยกว่าคนอื่นเนี่ย ก็จะไม่พอใจสิ่งที่ได้มา สิ่งที่เคยชอบ สิ่งที่เคยรัก ก็จะกลายเป็นเกลียดทันที นะ ได้แตงกวามาทีแรกก็ชอบนะแต่พอรู้ว่า คนอื่นได้องุ่นนะ มันก็ไม่ชอบขึ้นมา ขว้างแตงกวาทิ้งเลย อันนี้จะเรียกว่าโง่หรือฉลาดนะก็ลองพิจารณาดูนะ เพราะว่าถ้ามันขว้างแตงกวาทิ้งมันก็อดกินเลย นะ แทนที่จะได้อะไรสักนิดสักหน่อยก็เลยเป็นไม่ได้เลย แต่จะว่ามันฉลาดก็ได้เพราะว่าถ้ามันทำเงินแบบนี้บ่อยๆเนี่ยสักวันหนึ่งมนุษย์เราก็คงจะเห็นว่า ให้แตงกวานี่ไม่ได้ผลละต้องให้องุ่นแทนนะ มันก็เป็นวิธีการก็ได้วิธีการของมันเพื่อที่จะทำให้มันได้องุ่นในที่สุดหรือเพื่อที่มันจะได้รับความเป็นธรรมในที่สุด แต่ถ้ามองในแง่หนึ่งมันก็โง่นะ ไอ้คนเราก็เป็นอย่างนี้นะ เวลาได้โบนัสได้ของขวัญมา เช่นได้โบนัสเป็นโทรศัพท์มือถือ นะก็ดีใจนะ แต่พอรู้ว่าเพื่อนเนี่ยเขาได้ iPhone นะ ไอ้เรานี่ได้แค่ยี่ห้อ iMobile นะแต่เพื่อนนี่ได้ iPhone ก็คงไม่พอใจแล้วนะ อาจจะโมโหถึงขั้นว่าขว้างโทรศัพท์ทิ้งเลยก็ได้ ทั้งที่โทรศัพท์นี้ก็ยังใช้ได้นะ แทนที่จะใช้มันให้เป็นประโยชน์ขว้างทิ้งเนี่ย นะมันก็ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะจะเรียกว่าโง่ก็ได้ หรือว่าเพื่อนได้โบนัสเราได้โบนัส 100,000 ดีใจนะ แต่พอรู้เพื่อนได้โบนัส 200,000 นี่ เสียใจเลย ไม่อยากได้แล้วนะ ไอการที่เรารักความเป็นธรรม บางทีมันก็ทำให้เราทุกข์นะ ทุกข์ที่ได้น้อยกว่าคนอื่น คนเราไม่ได้ทุกข์เพราะเสียอย่างเดียวนะแม้ได้แต่ได้น้อยคนอื่นนี่ก็ทุกข์แล้ว ไอ้ที่ทุกข์นี่ก็เพราะว่ามันมีสำนึกเรื่องความเป็นธรรมว่าฉันต้องได้เท่าคนอื่น แต่ว่าความเป็นธรรมที่ว่านี้นะ ไม่ว่ามนุษย์หรือลิงนะเหมือนกันอย่างนึงคือว่า ถ้าได้น้อยกว่าคนอื่นนี่ไม่ชอบนะ แต่ถ้าได้มากกว่าคนอื่นนี่ไม่เป็นไร ที่จริงถ้ารักความเป็นธรรมจริงๆนี่ได้มากกว่าคนอื่นนี่ก็ไม่ถูกนะ ต้องแบ่งให้เขาด้วย ต้องแบ่งให้คนอื่นให้มันเท่าเทียมกัน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาบอกไม่เป็นธรรมไม่เป็นธรรมเนี่ย รู้เลยว่าเนี่ยเขาได้น้อยกว่าคนอื่น ถ้าเขาได้มากกว่าคนอื่นนี่เขาไม่บ่นนะว่าไม่เป็นธรรมไม่เป็นธรรมอาจจะคิดว่าเออฉันโชคดี เป็นความ เป็นธรรมที่มนุษย์มีหรือที่สัตว์มีนี่มันก็ ยังอิงความเห็นแก่ตัวอยู่นะ ก็คือว่าฉันต้องได้เท่ากับคนอื่น ก็คือฉัน ต้องได้ไม่น้อยกว่าคนอื่น แต่ถ้าได้มากกว่าคนอื่นนี่ไม่เป็นไรนะ ถือว่า ผ่านเลยไปได้นะ อันนี้มันก็ไม่ใช่เป็นความเป็นธรรมที่ถูกต้องอย่างแท้จริง เพราะถ้าเป็นความเป็นธรรมอย่างถูกต้องนี่ฉันได้มากกว่าคนอื่นก็ต้อง แบ่งให้คนอื่นด้วยหรือว่าไม่เอานะ ก็เล่าไว้นะเอาไว้คิดเอานะเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ ก็คงรู้กันแล้วนะว่าธรรมยาตรานี่จะ ปีนี้จะเริ่มต้นวันที่1ถึง8ธันวา เดี๋ยวนี้นะ ในช่วง 4-5 ปีหลังก็ ใช้วันนี้แหละ1ถึง8ธันวานะเป็นการเดินธรรมยาตราแต่ก่อนนี่ มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะ บางปีก็ไปเดือนพฤศจิกาบ้าง แต่ว่าตอนหลังนะก็ กำหนดวันให้มันแน่นอนลงไป ธรรมยาตราปีนี้นะก็เป็นการจัดที่พิเศษนะเพราะว่าจัดขึ้นเพื่อเป็นอาจริยบูชา ให้กับหลวงพ่อคำเขียนนะ มีชื่อว่าบูชาครูตอบแทนคุณนะตอบแทนคุณนี่ก็ตอบแทนทั้ง บุญคุณของหลวงพ่อแล้วก็ตอบแทนบุญคุณของธรรมชาตินะ เพราะหลวงพ่อนะ ท่าน สำนึกดีนะถึงบุญคุณของธรรมชาติ ทั้งในแง่ของการ ให้น้ำให้อากาศให้ปัจจัยสี่ แล้วก็ยังให้ธรรมะได้ด้วยนะ อย่างข้อความของหลวงพ่อเนี่ยที่เขียนตรงหน้าโต๊ะหมู่ตามพระพุทธรูปเนี่ยนะ ก็เป็นการย้ำเตือนให้เราตระหนักว่าธรรมะกับธรรมชาติเป็นเรื่องเดียวกัน นะเราสามารถจะ เรียนรู้ ธรรมะได้จากธรรมชาติ เดินธรรมยาตรานี่ก็เพื่อที่จะ รักษาธรรมชาติปลุกให้คนตื่นตัวเรื่องธรรมชาตินะ เพราะว่าหลวงพ่อท่านได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติบนหลังเขานี่มา ในช่วง 40 ปีที่ผ่านมาเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะท่านก็ เห็นว่าเราไม่ควรนิ่งดูดายนะ แต่ก่อนท่านก็เพียงแต่รักษาป่า ที่ สุกโตเอาไว้นะแล้วก็รักษาป่าที่ภูหลง ตอนหลังขณะเดียวกันก็ปลูกป่าขึ้นที่วัดภูเขาทองด้วย แต่ตอนหลังนี่ท่านก็ อยากจะทำอะไรให้มัน มากขึ้นนะ ก็เลยนะจัดธรรมยาตราขึ้นมานะเพื่อ อนุรักษ์ ทั้งป่าทั้งภูเขา ลำห้วย แล้วก็ พื้นดินนะ บนหลังเขานี่นะเรียกว่าภูแลนคา แต่ปีนี้นะเป็นปีแรกที่หลวงพ่อนะไม่ได้เดินกับเราแล้วก็ไม่ได้มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แต่ว่าการเดินธรรมยาตราก็ยังเหมือนการเดินตามรอยของท่านอยู่นะ เดินตามรอยหลวงพ่อ เริ่มสานต่อจากที่หลวงพ่อได้ทำเอาไว้นะ ปีนี้เราก็จะ ไปค้างแรมกันในป่าตั้งแต่ นะ วันที่2เลยนะไปป่าปรง พวกเรา เวลาเดินเวลานั่งรถก็คงจะเห็นป้ายนะป่าปรงพันปีนะป่าปรงพันปีนี่มันคืออะไร หน้าตาเป็นอย่างไรนะ ธรรมยาตรานี่ปีนี้เราจะไปค้างแรมกันที่ป่าปรงพันปี นะ ก็ ไม่ใช่ง่ายนักนะที่ธรรมยาตราจะเดินผ่านสถานที่แบบนี้เพราะปกติก็จะค้างแรมตามบ้านตามวัดนะ จะมีค้างแรม นอกบ้านนอกวัดก็
ก็มีที่มอหินขาวนี่แหละนะแต่มอหินขาวมันไม่ใช่ป่า นะ การคมนาคมก็สะดวกนะแต่ว่าป่าปงนี่ ก็เรียกเป็นป่า ที่ งดงามนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเดินลงเขาไป ก็เป็นเส้นทางที่เราไม่เคยไปมาก่อนนะเดินลงเขาจากป่าปงไป แล้วก็โน่นไปโผล่ที่เกษตรสมบูรณ์ ก็เป็นอำเภอที่ ธรรมยาตราไม่เคยแวะเหมือนกันนะปีนี้เรียกว่าไปสัมผัสกับสถานที่ใหม่ๆนะ แล้วก็ คืนวันที่6นะก็จะไปค้างแรมกันในป่าอีกนะ ก่อนที่จะขึ้นมา ที่ตาดภูทองนะ ตาดภูทองนี่ก็อยู่ตรงข้ามกับป่ามหาวันนะ ตรงข้ามกับภูหลง นะก็จะได้สัมผัสกับธรรมชาติ ได้เห็นทัศนียภาพที่สวยงาม ก็เรียกว่าเป็นโอกาสที่ได้ชื่นชมทั้ง ธรรมชาตินะ ชื่นชมทั้งธรรมชาติแล้วก็ได้มาศึกษาเรียนรู้ ธรรมชาติในใจเราด้วยนะ เป็นโอกาสดีมากที่ได้เห็นจิตเห็นใจ แล้วก็เห็นกายของตัวเอง ทั้งกายและใจเนี่ยนะ มันจะสอนอะไรเรามากมายนะ โดยเพราะเวลาเจอความทุกข์เวลาเจอสิ่งบีบคั้น มันจะสอนเราได้เยอะแยะนะ แล้วก็ธรรมยาตรานี่ก็เป็นโอกาสหนึ่งนะที่จะทำให้เราได้ รู้จักกายและใจ แล้วก็ได้เห็นธรรมะ นะ จาก ความยากลำบาก นะ ก็เรียกว่าธรรมชาติ ในตัวเรานะคือธรรมชาติของกายและใจนี่ สามารถที่จะสอนธรรม ให้กับเราได้มากมาย นะ ใครยิ่งกลัวความยากลำบากนี่ยิ่งน่าจะมาทดลองเดินธรรมยาตราดู บางโรงเรียนนะก็ ให้ เด็กนักเรียนเนี่ยมา เดินธรรมยาตรา เพราะว่า เป็นเด็กที่มาจากครอบครัวมีฐานะนะ ครูก็คงจะเห็นว่ากลัวว่าเด็กจะรักสบายมากเกินไปนะก็ให้มาลำบากเสียบ้าง แล้วก็ทุกปีทุกปีนะเด็กเหล่านี้ก็จะได้พบว่า ไอ้ความยากลำบากนี่มันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าจะลำบากกายแต่ว่า สามารถจะค้นพบ ความสุข รวมทั้งความสนุกได้ด้วยนะจากความยากลำบาก ก็ตรงกับที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ย มาผู้มีปัญญาแม้ประสบทุกข์ ก็ยังหาสุขพบนะ แม้ประสบทุกข์แต่ยังหาสุขพบนี่
มันหาได้อย่างไรเจอได้อย่างไรนะ เด็กหลายคนนะ ผู้ใหญ่ด้วยนะ ที่ คุ้นเคยกับชีวิตที่สะดวกสบายก็ได้มาพบว่า มันก็จริงนะที่พระเจ้าตรัสนะ แม้ประสบทุกข์ก็ยังหาสุขพบ ธรรมยาตราก็เลยนะเอามา เป็นคำขวัญว่า นะแม้ประสบทุกข์ก็ยังพบสุขที่ใจนะ แม้ว่ากายทุกข์นะแต่ว่ายังสามารถจะพบสุขได้ที่ใจนะใจเรานี่มันมีความสามารถเยอะเลยนะ สามารถจะเป็นอิสระนะจาก ความทุกข์ที่แวดล้อมตัวเราได้ใจเราทุกคนก็มีความสามารถอย่างนี้นะ เพียงแต่ว่าเราจะไม่เคยเห็นได้เคยพบ ความสามารถของใจเรานะ ไอ้ธรรมยาตรานี่แหละที่มันจะเป็นตัวเร่งตัวบ่มนะตัวกระตุ้นให้ ความสามารถนี้ออกมา จนกระทั่งทำให้เราได้พบว่า นะแม้ ร้อนกายนะแต่ว่าใจสงบเย็นได้นะ แม้เหนื่อยกายนะแต่ว่าใจเบิกบานได้นะ อันนี้ก็เป็น ความอัศจรรย์อย่างหนึ่งของใจนะ ที่เกิดขึ้นได้เพราะ อานิสงส์ของธรรมะนะเช่นสติสมาธิแล้วก็ปัญญา ก็เชิญชวนนะใครที่ สนใจจะไปบำเพ็ญประโยชน์ท่านช่วยสิ่งแวดล้อมหรือว่าจะไปบำเพ็ญประโยชน์ตนเพื่อภาวนา จะไปทั้งตลอดงาน หรือว่าจะไปแค่วันสองวันก็ได้ หรือว่าไปแค่ ฉันเช้าฉันเพลก็ได้นะไปเพื่อให้กำลังใจกับคณะธรรมยาตรา 1-8 นะเริ่มต้นที่วัดภูเขาทอง วันที่1ก็จะเป็นวันที่ครบ100 วันหลวงพ่อคำเขียนที่ท่านได้มรณภาพ นะ เราก็จะได้ทำพิธี นะเพื่อ ในโอกาสของวันนั้นด้วยนะแล้วก็เป็นการเริ่มต้น เดินธรรมยาตรานะเป็นการเริ่มต้นที่เป็นสิริมงคลมาก เพราะว่าเหมือนกับว่ามีหลวงพ่อนะเป็นผู้นำพาไป แล้วก็เตรียมรับพร ก็คงรู้กันแล้ว